ขอต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่ช่วงเรื่องเล่าเขย่าขวัญ วันนี้พี่จุ๋มก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่เหมือนกันค่ะนั่นก็คือรปภ.ค่ะเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า เวรดึก ชื่อสั้นๆเลยคือเวรดึกนะคะ เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ เกิดขึ้นที่หอพักแห่งหนึ่งเป็นโครงการของ เรียกได้ว่าเป็นคอนโดบอกไปเลยว่าเป็นคอนโดนะคะไม่ใช่อพาร์ตเมนต์หรือไม่ใช่หอพักเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่คอนโดแห่งหนึ่งย่านนนทบุรีเป็นคอนโดที่จะมีหลายๆตึกอยู่ในโครงการเดียวกันนะคะแต่ละตึกก็จะมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษ A B C D ไปเรื่อยๆค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆมานี้เองค่ะประมาณสักไม่เกินสามหรือสี่ปีที่ผ่านมาประมาณช่วงปีหกสิบนะคะ ตอนนั้น โครงการเนี้ยเพิ่งเปิดเลยเพิ่งเพิ่งเปิดให้คนเข้าไปอยู่ มีการซื้อล่วงหน้า จนกระทั่งขายหมดพอถึงวันที่เขา grand opening ก็คือวันเปิดเพื่อที่จะให้คนเข้าไปอยู่เนี่ยค่ะทุกคนก็ดีใจเพราะโครงการนี้ก็คือเป็นโครงการที่เรียกได้ว่าเป็นโครงการระดับสูงนะ คือเลยกลางขึ้นไปหน่อยแต่ก็ไม่ได้ถึงกับเป็นระดับพรีเมียมก็คือเป็นคอนโดที่เรียกได้ว่าราคาหลักล้านหลักล้านปลายๆคอนโดหลักล้านปลายๆเนี่ยพี่จุ๋มก็คิดว่าในสมัยเมื่อปีหกสิบเนี่ยถือว่าเป็นคอนโดที่ดีเลยแหละ คนก็หลั่งไหลเข้าไปอยู่ในโครงการนี้ยิ่งนานวันก็ยิ่งหลั่งไหลเข้ามาบางคนซื้อเพื่ออยู่เองบางคนเช่าเขาอยู่ และแน่นอนค่ะโครงการแบบนี้เขาก็จะมีรปภ.หรือที่เราจะเรียกกันว่ายามนี่แหละค่ะแต่เราให้เกียรติเขาเรียกเขารปภ.เนาะรปภ.เขาก็จะมีประจำอยู่ทุกตึกค่ะตึกละสองคนผลัดกันเวรเช้าเวรเที่ยงเอ่อเวรเช้าเวรบ่ายเวรกลางคืน แล้วก็จะมีรปภ.ที่อยู่ตรงหน้าของโครงการเนี่ยค่ะอีกสี่คนที่จะสลับเวรกัน แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ เกิดขึ้นที่ตึก เจค่ะที่พี่จุ๋มเลือกมาเล่าเพราะมันเป็นตึกเจนี่แหละ ตึกเจจะเป็นอาคารแปดชั้นนะคะก็คือคอนโดที่เรียกว่าคอนโด low rise สำหรับน้องๆที่ไม่รู้นะคอนโดที่มี ชั้นมากน้อยกว่าแปดชั้นเนี่ยเขาจะเรียกว่าคอนโด low rise นะ โครงการเนี้ยก็คือตึกเจเนี่ยมีคนย้ายเข้าอยู่ เกือบจะเต็มแล้วค่ะก็คือจะมีแค่บางห้องเท่านั้นที่เจ้าของยังไม่ได้ย้ายเข้าไปอยู่ แล้วก็จะมีรปภ.เวรกลางวันหนึ่งคนเวรกลางคืนหนึ่งคนค่ะรปภ.ของที่นี่เขาก็จะค่อนข้างที่จะเป็นมิตรกับ คนที่อาศัยอยู่ที่นี่ทุกคนนะคะก็คือผ่านเข้าผ่านออกเขาก็จะทักทายทำความรู้จักกันและพี่รปภที่เป็นที่มาของเรื่องนี้ก็ชื่อว่าพี่โน้ตนะคะพี่โน้ตเนี่ยอายุปีนี้ก็ปาเข้าไป สี่สิบแปด สี่สิบเก้า จะห้าสิบแล้วแหละ แต่พี่เขาเป็นคนที่ขยันมากถึงเวลาปุ๊บมานั่งทำงานของตัวเองเขาจะเข้าเวรกลางคืนสลับกับน้องอีกคนหนึ่งที่ชื่อน้องเจษน้องเจษจะเข้าเวรกลางวันส่วนพี่โน้ตจะเข้าเวรกลางคืนเมื่อถึงเวลาพี่โน้ตก็จะเดินตรวจสอบ อาคารที่ตัวเองเป็นคนได้รับการดูแลนะคะแล้วก็จะมีเพื่อนบ้านหลายๆคนที่รู้สึกว่าพี่โน้ตเนี่ยเขามีความรับผิดชอบน่ารักใจดีแล้วก็เป็นกันเองอัธยาศัยดีเวลากลับจากทำงานเนี่ยก็จะชอบซื้อขนมหิ้วขนมหิ้วของกินมาฝากพี่โน้ตเป็นประจำพี่โน้ตก็จะยิ้มทักทายทุกคนเรียกได้ว่าคนที่อาศัยอยู่ในตึกเจเนี่ยทุกคนจะต้องรู้จักพี่โน้ต และแล้ว พี่โน้ตเนี่ย เขาก็มีเหตุฉุกเฉินที่จะต้องลากลับบ้านที่ต่างจังหวัดเนื่องจากว่าภรรยาของพี่โน้ตกำลังจะคลอดลูกค่ะ เป็นลูกชายคนแรกที่เพิ่งจะคลอดด้วยพี่โน้ตเขาก็ค่อนข้างที่จะเห่อเขาก็เลยขอลางานว่าผมขอลางานกลับบ้านสักหนึ่งสัปดาห์เพราะว่าผมอยากจะไปดูหน้าลูกชาย ซึ่งแน่นอนว่าเป็นเราเราก็จะต้องใจอ่อนเนาะพ่อเขาอยากไปเห็นลูกอะ่ะ นิติการของคอนโดก็เลยอนุญาตให้พี่โน้ตเนี่ยลากลับบ้านได้หนึ่งอาทิตย์เต็มๆเลยระหว่างนั้นก็ได้แจ้งไปที่บริษัทรปภ.ว่าขอคนมาเข้าเวรแทนเพราะว่าพี่โน้ตเนี่ยลาไปทั้งสัปดาห์เลย หลังจากนั้นค่ะพี่โน้ตกลับไปที่ต่างจังหวัดก็มีคนมาทำงานแทนมาเข้าเวรกลางคืนแทนค่ะ จนกระทั่งครบหนึ่งสัปดาห์ ตอนนั้นเจษก็ลุ้นแล้วแหละว่าคืนนี้พี่โน้ตจะกลับมาไหมนะอยากจะเห็นรูปลูกชายของพี่โน้ตจังเลยว่าหน้าตาจะน่ารักจิ้มลิ้มขนาดไหนน้องๆคิดดูนะพี่โน้ตนะอายุจะห้าสิบแล้วเพิ่งมีลูกชายคนแรกมันก็ไม่แปลกที่เขาจะเห่อใช่ไหม พอเวลาล่วงเลยเข้าสามทุ่ม ซึ่งเป็นช่วงที่จะเปลี่ยนกะนะคะเขาจะเปลี่ยนกะกันตอนประมาณสี่ทุ่มนะ ไอ้ เจ้าเจษนี่ก็ดีใจว่าจะรอลุ้นว่าเผื่อพี่โน้ตมาแล้วหิ้วขนมติดไม้ติดมือมาฝาก และแน่นอนค่ะนาฬิกาก็ค่อยเดินไปเรื่อยๆต๊อก ต๊อกต๊อก จนเข้าสู่เวลาสามทุ่มห้าสิบห้านาทีค่ะ ตอนนั้นเจษเองก็เริ่มกระวนกระวายแล้วแหละเพราะปกติพี่โน้ตจะเป็นคนที่มาก่อนเวลาเสมอนะประมาณสัก สามทุ่มครึ่งอย่างเงี้ย พี่โน้ตก็จะมาให้เห็นละช้าสุดก็ไม่เกินสามทุ่มสี่สิบห้าแต่วันนี้ป่าไปสามทุ่มห้าสิบพี่โน้ตยังไม่มาเลย แจ๊ดก็เลยเออเจษก็เลยตัดสินใจโทรหาเลยค่ะ ด้วยความที่กลัวว่า พี่โน้ตอ่ะจะจำได้ไหมว่าจะต้องมาขึ้นเวรวันนี้จะต้องมาอยู่เวรกลางคืนพอโทรไปค่ะ ยังไม่ทันที่จะมีเสียงโทรศัพท์ดังสักตืดเดียวเลยนะ เจษก็สังเกตเห็นว่ามีเงาของใครบางคนค่ะกำลังเดินเข้าประตูของคอนโดมา มันจะเป็นประตูสองชั้นนะคะทุกคน ชั้นแรกจะเป็นประตูกระจก ผ่านประตูกระจกเข้ามาก็จะเป็นห้องเหมือนเป็นห้องสำหรับเอาไว้เก็บล็อกเกอร์ใส่จดหมาย แล้วจะต้องเปิดอีกประตูชั้นหนึ่งถึงจะเข้ามาในบริเวณห้องโถงของอาคารคอนโดแห่งนี้ ก็ได้ยินเสียงเห็นเงาของใครบางคนเดินเข้ามาแล้วแหละ พอเห็นหน้าชัดเท่านั้นล่ะค่ะ เจษก็ดีใจว่า เย่ ในที่สุดพี่โน้ตก็กลับมา ก็รีบวิ่งไปเปิดประตูให้ แต่เจษก็ต้องแปลกใจว่าทำไมพี่โน้ตอ่ะ กลับบ้านไปดูลูกชายมาแทนที่จะสีหน้าดูยินดี แต่พี่โน้ตกลับทำหน้าตาแบบเศร้ามาก แต่เขาก็คิดได้อีกค่ะว่า หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าพี่เขาอาจจะเศร้าเพราะต้องจากลูกจากเมียมา หลังจากที่ทั้งคู่เจอหน้ากัน เจษก็ทำการสวัสดีทักทายแล้วก็ชวนพี่โน้ตเนี่ยมานั่งที่เก้าอี้เพื่อที่จะถามว่าลูกชายเป็นยังไงบ้าง เลี้ยงง่ายหรือเปล่า แล้วคุณแม่หลังคลอดเป็นยังไง กำลังจะถามสารทุกข์สุขดิบกันอยู่ดีๆค่ะ อยู่ๆพี่โน้ตก็ร้องไห้ออกมาค่ะ เจษก็แปลกใจว่าเฮ้ย แค่จากลูกจากเมียมาเนี่ยมันเศร้าถึงขนาดจะต้องร้องไห้ขนาดนั้นเลยเหรอ เจษก็ปลอบใจค่ะ ในขณะที่เจษกำลังจะเอื้อมมือไปตบที่ไหล่ของพี่โน้ตเบาๆเนี่ยเพื่อปลอบใจ พี่โน้ตก็ถอยตัวออกห่างค่ะแล้วก็บอกว่า เจษ เอ็งกลับบ้านเถอะ เดี๋ยวปล่อยเป็นหน้าที่พี่ต่อละกัน แล้วเดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันใหม่ทีหลัง ไอ้เจ้าเจษก็มองดูเวลาก็อ่ะล่วงเลยเวลาสี่ทุ่มมาสักระยะหนึ่งแล้วก็เลยขอตัวกลับค่ะ หลังจากที่เจษกลับไป พี่โน้ตเขาก็เริ่มทำหน้าที่ของเขาทันทีค่ะ เขาก็เปิดสมุดบันทึกว่าในระหว่างที่เขาไม่อยู่เนี่ยมีเหตุการณ์อะไรผิดปกติเกิดขึ้นบ้างไหม เพื่อที่เขาจะได้ไปสำรวจนะคะ ปรากฏว่าทุกอย่างก็ปกติดีค่ะ หลังจากนั้น ทุกคนที่ไปทำงานเนี่ยเขาก็จะมีบางคนเลิกงานดึกนะคะ ในคอนโดเนี่ยก็เริ่มทยอยกันกลับเข้ามาในคอนโดค่ะ ใครที่เห็นพี่โน้ตก็เอาแต่ทักทายฮ่าพี่โน้ตกลับมาตอนไหน ลูกชายน่ารักไหม ทุกคนก็ถามเป็นเสียงเดียวกันค่ะ พี่โน้ตก็ได้แต่พยักหน้าเงึกเงึกโดยที่ไม่พูดอะไร ซึ่งทุกคนก็คิดว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าพี่โน้ตแกอาจจะเหนื่อยจากการเดินทางค่ะ แล้วก็อาจจะกำลังคิดถึงลูกอยู่ทำให้เศร้า หลังจากนั้นค่ะ พอเวลาล่วงเลยไปถึงเที่ยงคืน มันก็เป็นช่วงเวลาที่พี่โน้ตเขาจะต้องไปเดินสำรวจตามชั้นต่างๆค่ะ เขาก็ค่อยๆเดินขึ้นไปขึ้นไปสำรวจทีละชั้น ทีละชั้น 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 ตามปกติอย่างที่เขาเคยทำค่ะ เหตุการณ์ผ่านไปจนเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ พอเช้า เจ้าเจษเนี่ยก็มาผลัดเวรกับพี่โน้ตตอนตีห้า ตีห้าก็ต้องส่งเวรกันให้เรียบร้อยเวรกลางวันจะเข้านานกว่ากลางคืนนะคะเพราะเขาถือว่ากลางคืนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอันตราย เพราะฉะนั้นแบ่งเวลาให้กลางคืนแค่นิดเดียวส่วนกลางวันจะต้องลากยาวหน่อย หลังจากนั้นค่ะพอส่งเวรกันเสร็จพี่โน้ตก็รีบออกจากคอนโดไปทันทีเลยซึ่งปกติจะไม่เป็นอย่างนี้นะปกติก็จะอยู่ทักทายพูดคุยกันบางทีพี่โน้ตแกก็กลับหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าก็มีแต่วันนี้มันแปลกค่ะอยู่ๆพี่โน้ตเราก็เดินออกไปจากคอนโดซะเฉยๆเลย หลังจากนั้นค่ะประมาณแปดโมงเช้านิติการก็เริ่มเข้ามาทำงานคนในคอนโดก็เริ่มออกไปทำงานกัน พอมาถึงปุ๊บ นิติการเขาก็ไปเช็คกล้องวงจรปิดเลยค่ะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรผิดปกติขึ้นบ้างไหมซึ่งมันก็คือหน้าที่ประจำของเขาที่เขาจะต้องคอยเช็คความเรียบร้อยในแต่ละวัน ปรากฏว่าคืนนั้นนิติการก็เห็นถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นในคอนโดค่ะก็เลยเรียกเจษเข้าไปว่า ขอโทษนะไอ้เจษเนี่ย ไอ้นิติการเนี่ยพูดอย่างนี้กับเจษเลยนะด้วยความโมโห ไอ้เจษรปภเวรกลางคืนไม่มาเอ็งกลับบ้านได้ยังไง เจษก็แปลกใจอะไรไม่มา พี่โน้ตเขาก็มาตั้งแต่ยังไม่สี่ทุ่มนี่เขาก็รับเวรต่อจากผมปกติ นิติการก็บอกมันไม่ใช่ละเมื่อคืนไม่มีคนทำงานเอ็งเห็นไหมเวรกลางคืนไม่เดินตรวจงานเลย เจษก็บอกมันเป็นไปไม่ได้เมื่อคืนน่ะพี่โน้ตมา เมื่อเจษพยายามที่จะเถียงนิติการนิติการก็เลยบอกงั้นเอ็งมาดูนี่ เขาก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดูค่ะทุกคน ตั้งแต่ช่วงสามทุ่มซึ่ง เจษนี่บอกว่าพี่โน้ตเข้ามาตอนสามทุ่มห้าสิบ นิติการก็เปิดวงจรปิดตั้งแต่สามทุ่มห้าสิบเลยค่ะว่ามันไม่มีใครมานะ เจษเขาก็งงค่ะเพราะว่าสิ่งที่เห็นในภาพวงจรปิดนั่นก็คือ เจษยืนคุยคนเดียวตลอดเลยค่ะตั้งแต่ไปเปิดประตูให้ก็ไม่มีใครเดินเข้ามาตอนที่นั่งคุยกันที่โต๊ะ เจษก็นั่งคุยคนเดียว แล้วลูกบ้านทุกคนที่ซื้อขนมมาแล้วก็ทักทายอะค่ะ กลายเป็นว่าเขาทักทายโต๊ะกับเก้าอี้ว่างๆเปล่าๆไม่มีพี่โน้ตนั่งอยู่ตรงนั้น เจษก็เริ่มตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น เจษก็บอกว่าขอไปเรื่อยๆพี่ปกติเที่ยงคืนเนี่ยพี่โน้ตเขาจะเดินขึ้นไปตรวจตามชั้นต่างๆแล้วก็เปิดภาพไปตอนเที่ยงคืนตามชั้นต่างๆไม่มีร่องรอยว่าใครเดินเลย ตอนนั้นล่ะค่ะ เจษก็เริ่มแปลกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาก็เลยย้อนภาพกลับไปดูชัดๆตอนที่ พี่โน้ตเนี่ยเขาเดินเข้าคอนโดมา ปรากฏว่า เห็นค่ะทุกคนตอนเนี้ยเริ่มจะเห็นแล้วว่าพี่โน้ตแกเดินเข้ามาจริงๆค่ะแต่ภาพที่เห็นนั้น มันเป็นภาพของพี่โน้ตในสภาพที่ลิ้นจุกปากหน้าเขียวมาเลยค่ะ แล้วสภาพที่เขาเข้ามาคือเขาลอยเข้ามาค่ะ เขาไม่มีเท้า ลำตัวที่เห็นนั้นมีมาถึงเพียงช่วงประมาณสักต้นขา ล่างจากนั้นคือไม่มี แล้วพี่โน้ตค่อยๆลอยผ่านกระจกเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งตอนที่นั่งคุยกันที่เก้าอี้ สภาพของพี่โน้ตนั้นคือคอหักหมุนได้รอบค่ะทุกคน เขานั่งคุยกับโน้ตในสภาพที่คอห้อยต่องแต่ง ลิ้นจุกปากตาเหลือกทะลักออกมา หลังจากนั้นล่ะค่ะ เมื่อเพ่งดูชัดๆ คือภาพมันเลือนลางมากนะ มันไม่ได้เห็นแบบชัดเจนนะ มันเห็นเป็นเงาเงาลางๆ ซึ่งแบบต้องจ้องดูชัดๆ ถึงจะเห็นนั่นล่ะค่ะ เจษก็เริ่มรู้ตัวทันทีเลยว่าเมื่อคืนตัวเองโดนอะไรมา เขาตัดสินใจกดโทรศัพท์ไปที่เบอร์พี่โน้ตทันที เมื่อโทรศัพท์ดังเท่านั้นล่ะค่ะ ก็มีคนรับสาย แล้วคนที่ปลายสายก็คือภรรยาของพี่โน้ตเองค่ะ เจษก็ได้แจ้งไปว่าขอสายพี่โน้ตหน่อยได้ไหมครับ ภรรยาตอบมาว่าพี่โน้ตคงจะมาคุยกับใครไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ทางบ้านกำลังจัดการเผาศพพี่โน้ตอยู่อยู่ที่วัด เนื่องจากว่าพี่โน้ตเองเนี่ย เขาผิดหวัง เขาผิดหวังกับสิ่งที่เขากลับไปเจอที่บ้านเขาค่ะ น้องๆอยากรู้ไหมว่า พี่โน้ตไปเจออะไร สิ่งที่พี่โน้ตไปเจอก็คือ ลูกชายของพี่โน้ตที่คลอดออกมานั่นนะคะ เขาไม่ปกติค่ะ เขาเป็นเด็กพิเศษที่มีขนาดหัวที่ใหญ่มาก น้องๆเคยได้ยินเด็กแตงโมไหมคะ ลูกชายของพี่โน้ตที่คลอดมาเป็นอย่างนั้นค่ะ เขาเป็นเด็กพิเศษที่หัวใหญ่แล้วก็ตาชิดกันน่ะ ตาชิดแล้วก็หัวมันจะใหญ่ๆมากๆเลยอะค่ะ ซึ่งหมอก็ได้แจ้งว่าเด็กคนนี้อาจจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่ถึงหนึ่งเดือนค่ะ ทำให้พี่โน้ตน่ะเขารู้สึกเสียใจมาก เพราะเขาค่อนข้างคาดหวังกับลูกชายคนแรกของเขา เขาก็เลยตัดสินใจผูกคอตายไป ในขณะที่เมียและลูกของเขากำลังนอนหลับอยู่ในห้องค่ะ หลังจากที่เขาผูกคอไปก็ไม่มีใครเห็นนะ จนกระทั่งรุ่งเช้าค่ะ ซึ่งมันก็ช่วยไม่ทันแล้ว แต่ด้วยความที่แกเป็นคนที่รักในอาชีพรปภ.ของแกค่ะ แกก็รู้ว่าเมื่อถึงเวลาแกจะต้องกลับไปเข้าเวร แล้วน้องๆรู้ไหมว่าณปัจจุบันคอนโดแห่งนี้ยังมีคนพูดถึงพี่โน้ตอยู่ ว่ากลางคืนดึกๆเนี่ยได้ยินเสียงพี่โน้ตเนี่ย ใส่รองเท้า เขาเรียกรองเท้าอะไร รองเท้าทหารน่ะ ที่รปภ.เขาชอบใส่กันน่ะ พี่จุ๋มจำไม่ได้ ได้ยินเสียงรองเท้าหนักๆเนี่ยค่ะเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กคอยสำรวจความเรียบร้อยของอาคารแห่งนี้อยู่ทุกค่ำคืนช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงตีสองค่ะ ใครที่เช่าคอนโดอยู่หรือใครที่พักอยู่คอนโดตึกเจนะคะที่นนทบุรี น้องๆอาจจะได้เจอพี่โน้ตเข้าสักวัน จบลงแล้วค่ะเรื่องของพี่โน้ตรปภเวรดึกนั่นเองค่ะ